เอาไงดีล่ะเลสแข็งแกร่งขึ้นมาก อย่าแกฉันจะฆ่าแกนะ เลสมาแล้วทำไงดีอะเอาเล่นใช้ทุกอย่างที่มี เออเออหาหาหา หาหา เออแย่แล้ว เฮ้ยพังหมดเลยเหรอเมื่อไหร่ฉันอาจจะต้องได้อะ เฮ้ยเลสจะมาแล้ว เราใช้มาแล้วเราใช้ทุกอย่างที่เรามี นายใช้นี่นายใช้นี่นะ ส่วนฉันจะใช้แค่ไม้ ฉันขอร่วมด้วย ฉันเอาด้วยฉันเอาด้วย แก ฉันจะฆ่าแก อย่า เออหายไปไหนล่ะกลัวฉันจะหนีหายไปหมดแล้วงั้นเหรอ เกี่ยวมันอย่า วิชานินจาเกี่ยวพิฆาต เออเออ เอานี่ไปเกณฑ์รถไฟมหาปลัยเอารางไปก่อนเลยและ รถราง ว้าว วิชานินจาปลูกต้นไม้ขั้นสูงอย่า เออ นั่นไง ฉัน จะลบมันไปซะไม่ให้หรอกเว้ย ฉันรับช่วงต่อเอง เออฉันจะไม่ให้นาย เฮ้ยปล่อยฉันเลย เอานี่ไปกิน ฉันจะลบมันไปเอง อย่า ตุบตุบ ตุ้ม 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 ฮะ โอ้เออ เออ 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 ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันจำทำไมฉันจำอะไรไม่ได้ ฉันเออ ฉันทำอะไรลงไปพวกนายรู้มั่งไหม อ๋อฉันปวดหัวมากเลยโอ๊ยปวดหัว โอ้ไม่เป็นไรหรอก นี่นะฉันรักนายนะพวกเราก็รักนายเล็ก อ่า เฮ้ยอย่าลืมนะ ไปไปกินคุกกี้บ้านเล็กกัน เออ เออฉันเหมือนเห็นอะไรได้ ว้าวฉันมีเลือดตั้งเยอะขนาดนี้ทุกคนอย่าไปเล่นกับมัน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับหรือกด ซับสไครบ์